เป็นโครงการ เสริมสร้าง และพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผลบ้านพี่เมืองน้องผนึกกำลังเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารภายใต้สถานการณ์โควิด ซึ่งวันนี้ก็เป็นตำบลเมืองพะไลนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นกำนันนะครับ ก็จะได้มีการ รณรงค์ให้กับผู้นำ ชุมชน ทุกหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลเมืองพะไล ครับได้มีการ ขยายผล ให้ แต่ละหมู่บ้านชุมชนได้มีการปลูกผัก แล้วก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ด้วย ก็จะมี ปลา มีไก่ ก็มีพืชสมุนไพร นะครับ วันนี้ก็ ส่งเสริมให้ทุกคนได้ปลูก ทุกครัวเรือนนะครับ
ผมได้รับการอบรมจากโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา ในด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนกับผมได้แนะนำชาวบ้าน ได้ดำเนินโครงการคัดแยกขยะ คือมีขยะแห้งขยะเปียกขยะรีไซเคิล อีกโครงการหนึ่งก็คือการทำถนนกินได้ คนในชุมชนสามารถสร้างแหล่งอาหารโดยการทำถนนในพื้นที่ของหมู่บ้านเราให้เป็นถนนที่กินได้ปลูกพืชผักชนิดต่างๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำปุ๋ยหมัก เพื่อลดต้นทุนทางการผลิต ส่วนการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้าน มีการจัด ภูมิทัศน์ในในครัวเรือนให้สามารถที่จะดูสะอาดงามตายิ่งขึ้น โดยคนที่ผ่านไปมาสามารถที่จะ รู้ได้ว่าครัวเรือนนี้เป็นครัวเรือนต้นแบบ ของโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลง
ในส่วนภูมิคุ้มกันนะครับ ทางหมู่บ้านก็มีการเตรียมตัวเตรียมตัวให้พร้อม รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับที่การ แนะนำ และชักชวนให้ชาวบ้านมีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับตามบริเวณบ้าน ตนเองและ ที่สาธารณะและที่วัดก็มีการแบ่งปัน เมล็ดพันธุ์พืช ต่างๆนะครับให้กับ พี่น้องชาวตำบลเมืองพะไลและ สระน้ำเที่ยงทุกคนได้ไปปลูก นะครับได้ ยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับก็ รณรงค์ให้ทุกคนได้ดำเนินการ ตามที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบัวลาย นะครับแนะนำให้ดำเนินการ และทุกคนก็ทำตามนโยบายที่ทางสำนักงาน ได้ แจ้งให้ทุกหมู่บ้านได้รับทราบครับ
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลเมืองพะไล เราทำได้ สู้